ลองเปิดเทอร์โบดูไหมเผื่อมันจะคงจะเข้าให้เราอะ เฮ้ย บวกมาอีก259 บาทนะท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว เบ็ดละ4 บาทจริงไหมเนี่ย แจกมา 1,843 บาทอ่ะ
Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa,
มันก็เกินไป
Hips are going left, then the hips are going right.
อ้าว
People do the dance.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับพบกับผมขุนช้างคนเดิมนะพี่นะ วันนี้มากับเกมผมเรียกง่ายๆเกมแดจังกึมแล้วกัน ใช่ไหม บ่งบอกอายุเลยนะว่ารู้จักแดจังกึม ไปพี่ มีทุนอยู่เท่าไหร่ว่ามีทุนอยู่420 บาท423อาตีกลมๆ420 บาทได้หรือเปล่าล่ะพี่ๆว่า จะได้หรือเปล่าเนาะ ไปกันที่เบ็ดละ4 บาท auto ไปเลยสัก10 ไม้ 30ไปเลย อ้าวพูดนานเกินเหรอ ไม่มงไม่หมุนเลยอ่ะ ก็จะอัพคลิปแต่ละคลิปให้พี่ๆดูได้นี่ คลิปละ 2-3 ชั่วโมงนะพี่นะฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดเม้นต์เข้ามาด้วยนะครับ ไป10 หมุน ไม่ได้ก็แค่เปลี่ยนเบ็ด เอาอันนี้มันต้อง4 ตัวเหรอเข้า scatter เข้าฟรีอ่ะต้อง4 ตัวเหรอครับ โอเคเราก็เล่นไป เราอาจจะเป็นชาววงชาววังเก่าก็ได้นะเผื่อเขาจงเขาแจกอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะ ปีใหม่ใครไปที่ไปเที่ยวกลับถึงบ้านกันหรือยังครับพี่ วันนี้ก็วันที่8แล้วเนาะก็น่าจะกลับมาหมดแล้ว ตังในกระเป๋าก็น่าจะเบิ่มเบากันแล้วช่วงเนี้ย ช่วงปีใหม่ก็ใช้ตังเยอะไง ซื้อกับคงกับข้าวให้พ่อให้แม่กลับบ้าน บางคนก็กลับบ้านแถวอีสานเอาข้าวไปขายส่งลูกกลับมาอีกเอ้ย เป็นภาระอีกแล้ว เป็นภาระไง เฮ้ยมันไม่มาก็เปลี่ยนเบ็ดดูดิ เริ่มจะโมโหแล้วนะ อ้าวมันโอ้ย24ได้ไงวะเนี่ย เว้ยไป8 บาทไป4 บาทก่อนละกัน เว้ยกดเพลินเลยเมื่อกี้นึกว่า4 บาทไง ลองเปิดเทอร์โบดูไหมเผื่อมันจะคงจะเข้าให้เราอะ เฮ้ย บวกมาอีก259 บาทนะท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว เบ็ดละ4 บาทจริงไหมเนี่ย แตกมา1,843 บาทอ่ะ มันก็เกินไป อ้าว บวกมา1,001โอ้ยเกือบเป็นพูด1,000ไปแล้ว163 บาท เฮ้ยสตง scatter ก็มาดิครับ เหมือนมันจะเข้าตั้งนานแล้วแต่เพิ่งเข้าอ่ะ อย่าบอกนะมันจะเข้าสกง scatter เข้าฟงเข้าฟรีแล้วฟรีจริงๆอ่ะฟรีเกลือครับ บางคนเขาซื้อแทบตายไม่เข้า บางคนเขาซื้อแทบตาย ไม่แตกก็มีนะ กระบี่6หมุนครับผม ไปกันต่อเลย ไม่นับแล้วกันดูรางวัลรวมเอาแล้วกันพี่ หมุนสุดท้ายครับผมไม้สุดท้ายไป โอ้วีเกลือหรือเปล่าวะเนี่ย เพิ่มขยับเบ็ดไปดิเบ็ดละ8 บาท เพื่อมันจะฟงจะฟุกมากขึ้น เออ เดียจังกึม เดียจังกึม บวกมา325 บาทได้เยอะกว่าเข้าฟรีฟรีกงฟรีเกลือหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ เดียจังกึมมาอีกแล้ว อาหารได้เยอะว่ะได้เยอะกว่าเดจังกึมอีก บวกมาอีก797 บาท 60 สตังค์เอาด้วยไหมล่ะเผื่อจะบอกว่าคุณช้างพูดไม่ครบนะ เฮ้ยอย่าสงสัยดิแม่นางกังกึมเขาสงสัยเห็นไหมเขาเอามือ ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ย เขางงเราหรือเปล่า ค้ำคงค้ำคางนะ เว้ยมันไม่เข้าก็เปลี่ยนเบ็ดไปดิ เฮ้ยเหมือนสกง scatter จะเข้าอีกว่ะ หลายรอบแล้วนะ ฮะ สวยครับ แม่จังกึมแม่นางจังกึมเข้ามาอีกสวยเข้ามาอีกดี ไหลแบบนี้บอกไว้เลยว่าไหลได้ทั้งวันนะครับผม อยู่ได้ทั้งวันนะไหลน้อยแต่มานะมาเลย มาทีละหลักร้อยแต่มาเรื่อยๆ คุณช้างก็ยอมครับ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เข้าอะไรนะ มองไม่ทันเลย สองตาในขนาดมีสี่ตานี่ก็ยังมองไม่ทันเลยว่าเข้าอะไรอะเมื่อกี้นี่ สกง scatter ก็เข้าให้หน่อยบ้างนะ แม่นางจังกึมเอากำลังใจช่วยด้วย แม่นางแดจังกึง โอ้อาหารเข้าเต็มบ้าง ก็ได้อยู่นะไม่ต้องเข้าก็ได้นะส scatter เมื่อกี้นี่ดอกนี้ก็พอแล้ว เห็นมา 1,400 หรือเปล่าเมื่อกี้นี่ แวบแวบแล้วเธอก็จากไปแม่นางจังกึม แม่นางแดจังกึม เธอมาให้อยากแล้วเธอก็จากไป เฮ้ย12ไม่เข้าแล้วเหรอ12ไม่เข้าแล้วเหรอขอบวกหน่อยละกันนะขอบวกหน่อยละกันนะ กัดฟงกัดฟันไปเลย ยังไงก็ไม่ขาดทุนหรอกมั้ง เฮ้ย เดี๋ยว 6,000 เลยเหรอ สเต็กเนื้อจานเนี้ยหรือเขาเรียกอะไรอะไม่รู้นะเหมือนเป็นเนื้อข้าวหน้าเนื้อละกัน ได้โคตรเยอะ โคตรโคตรเยอะเลย เป็นไง บวกมา 7,000 รู้เรื่องกระเบื้องแตก เฮ้ย แตกแบบต่อเนื่องแตกแบบยืนงงในดงตีน บอกแล้วมาช้าแต่ก็มานะ บวกมาอีก 1,000 กับอีก10 บาทครับผม ท่านผู้ชมก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ขุนช้างด้วยนะ กว่าจะอัพโหลดให้พี่ๆดูได้นี่ <laughs> เน็ตผมโคตรช้าเลยพี่ อัพคลิปหนึ่งนี่2 ชั่วโมงอ่ะกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดเม้นต์กันเข้ามา กดไลค์กดแชร์ด้วย บางคนบอกมึงได้ตังค์เยอะๆทำไมมึง ไม่ใช้เน็ตดีๆเน็ตแพงๆเน็ตมาไม่ถึงพี่ที่ผมพักนะ เน็ตหมู่บ้านนะพี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่มานี่ถึง 18,000 นี่พอแล้วนะ พอแล้ว ไม่มาก็คือไม่มานะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขุนช้างก็ขออภัยลาและพี่นะพบกันใหม่ในวันที่9เฮ้ยวันที่8ตอนเย็นละกัน พรุ่งนี้ตอนเย็นน่ะ ตอนนี้ ก็วันที่8แหละแต่ตี 4นะพี่ เรียกวันที่8ได้หรือเปล่าแต่ว่าเป็นตี 4นะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะ เดี๋ยวจะบอกไอ้ขุนช้างมึงโกหก อ่ะดูเลย ดูเลยนะเนี่ยเวลาเนี่ย ตี 3:36 นาทีเวลาวันที่ 8เชื่อหรือยัง ไปวันนี้พอแล้วบายกันบ๊ายบายพี่